EP นี้เดี๋ยวพามาลงสีไม้กัน ไม่ใช่สีไม้ที่เป็นแท่งๆนะครับ สีวัสดุไม้จริงอย่างนี้เลย ไม้เนี่ยหลักๆมีกี่สีจะได้ไปเลือกใช้กันถูก อ้าวจะลงยังไงตามไปดูในคลิปครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าคอนเทนต์ของพวกเราดีมีประโยชน์ ก็ฝากกันช่วยกด sub เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำกันไปต่ออีกยาวๆไง หรือถ้าเกิดใครอยากจะมาเรียนตัวตัวกับพวกเราเนี่ยมาเจอกันได้เลยที่นี่ครับ Le Art Studio ตั้งอยู่ที่ซอย3เสน9ข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียน มีทุกอย่างครับ โอ้โหเซเว่นก็มีร้านข้าวก็มีที่จอดรถก็มี แล้วก็ยังมีคาเฟ่เปิดให้ท่านผู้ปกครองเนี่ยมานั่งรอบุตรหลานด้วยนะครับ อยู่ข้างล่างนี่เอง เป็นร้านคาเฟ่ของเรานะครับชื่อว่าร้านคาเฟ่อิน MRT ตอนนี้ที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีสิรินธรนะครับลงปุ๊บข้ามสะพานสังฮีมาก็ถึงแล้ว มาเรียนตัวตัวกับพวกเราเนี่ยจะได้ช่วยแก้ปัญหา ปรับปรุงงานให้ดีขึ้นแบบตัวต่อตัวนะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะเก่งก็จะอ่อนคนละด้าน หรือถ้าไม่สะดวกยังไงเนี่ยเจอกันได้ใน Art Trick นี่ครับ EP นี้ย้อนกลับมาที่เรื่องการลงสีน้ำกันครับ โดยช่วงนี้ครับจะมาสอนลงเป็นพวก material อย่างพวกอิฐหินดินปูนทรายไม้ แต่ละอย่างเนี่ยครับจะลงออกมายังไงให้สวย โดยยังเป็นเทคนิคสีน้ำอยู่ ซึ่งจริงๆเนี่ยครับดูเทคนิคสีน้ำนี่ไป มันเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้เกือบทุกเทคนิคสีเลยนะ แบบพวกสีไม้สีชอล์กสีโคปิก เพราะว่ามันมีวิธีการดูเฉดสีแล้วก็การผสมสีเนี่ยที่เหมือนกันครับไอ้สีน้ำเนี่ยยากสุดด้วยผมว่า ต่อไปอยากจะไปลงสีโคปิกก็ใช้เทคนิคนี้ได้ แต่ว่ามันจะลงง่ายกว่าสีน้ำนะ โดยเราจะมาเริ่มจากวัสดุยอดฮิตกันนั่นก็คือไม้ครับ โอ้โห ทั้งงานติดงานออกแบบภายใน ออกแบบเฟอร์นี่ก็ใช่ ออกแบบนิเทศศิลป์ก็ยังต้องใช้อยู่ ใช้ไม้เกือบทั้งหมดเลย แต่ผมเห็นสิ่งที่น้องๆมักจะติดกันอยู่หน่อยๆนั่นก็คือโทนสีไม้นั่นเองครับ มาถึงเริ่มเรียนใหม่เพิ่งเรียนไม่ได้สัก 5-6 เดือน ผมได้สอนเฉดสีอันไหนไป ก็ยังใช้เฉดสีนั้นๆๆอยู่ ซึ่งไม้มันมีหลายโทนมากกว่านั้นครับ แต่ละเฉดแต่ละสีเนี่ยมันก็จะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศให้พื้นที่นั้นๆได้อ่ะดังนั้นอยากให้น้องๆ ลงสีไม้ได้หลาย ๆ เฉดครับ แต่ต้องลงยังไง มีเฉดสีไหนหลัก ๆ บ้าง อ้าวผสมสียังไงตามไปดูซิ อันนี้เดี๋ยวผมแสดงรูป complete ก่อนนะครับว่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกัน ผมจะเรียงตามนี้เลยก็คือไล่จากทางซ้ายเนี่ยอ่อนแล้วไปทางขวาเข้ม โดยผมจะมาลง base พื้นน้ำตาลส่วนข้างบนก่อนนะครับ เปลี่ยนแค่โทนน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้ม ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นการเพิ่มโทนสีร้อนเข้าไป เหลืองส้มแดง แต่ว่ายังไม่ใช่ EP นี้เนี่ยแค่พื้นฐานแค่นี้เราก็ได้ไม้ออกมาหลายเฉดแล้ว ดังนั้นปรับสีไม้ไปครับแต่ละงาน เพราะว่ามันจะให้ feeling แล้วก็ mood and tone ที่ไม่เหมือนกันนะไอ้รูปตัวอย่างเนี่ยมันจะมีลายไม้อยู่ เพราะอยากให้ดูรู้ชัดๆครับว่ามันเป็นไม้ แต่เดี๋ยวเรื่อง texture ลายไม้เนี่ยเราค่อยมาว่ากันแบบละเอียดอีกทีกันใน EP ถัดๆไปนะครับ EP นี้เอาแค่โทน base สีไปก่อน แค่นี้ก็เยอะแล้ว จากรูปตรงนี้เนี่ยอันไหนครับที่จะเป็นสีทั่ว ๆ ไป ที่เวลาเราเริ่มเรียนมักจะใช้สีนี้บ่อยๆ เลย ก็คือนี่ประมาณช่อง 2 ช่อง 3 ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอ่ะมันก็ดูเป็นไม้สุดแล้ว เห็นจะๆเลยเนี่ยว่าเป็นสีน้ำตาล ลงก็ง่ายด้วยเพราะว่ามันยังไม่ได้เข้มเกินไปแล้วไม้โทนนี้เนี่ยครับเราก็มักจะพบบ่อยๆด้วยเวลาไปเปิดดูงานนิตยสาร Room อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดู Room แล้วใช่ไหมต้องดู Pinterest แล้วทำไมส่วนใหญ่เนี่ยเขาถึงใช้โทนสีไม้ประมาณนี้ความรู้สึกเนี่ยครับก็ทั่วๆไปเลยมันให้ความรู้สึกอบอุ่น homey ดูเข้าถึงง่ายใช้ในบ้านก็ได้ใช้ในคาเฟ่ก็ได้ที่ต้องการให้ความรู้สึกแบบเป็นกันเองส่วนใหญ่ไม้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้เมเปิลไม้โอ๊กนะครับที่นิยมเอามาใช้ภายในบ้านแล้วที่เขาฮิตในการลงสี interior ก็คือมันผสมสีไม่ยากด้วยอย่างช่องที่2เนี่ยครับอ่อนหน่อยเนาะ base มันก็คือสี raw umber ครับอันนี้นะ raw umber อย่างเดียวก็ได้อยู่ที่ว่าจะใส่น้ำเยอะหรือว่าใส่น้ำน้อยโปร่งมากโปร่งน้อยนั่นเองแต่อย่างผมจะลงช่องที่2ก่อนเนี่ยยังไม่อยากให้มันเข้มมากเกินไปก็อาจจะเลือกผสมกับสี yellow oak นิดหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่า base เนี่ยคือ raw umber นะน้ำประมาณนี้ลองลงกันออกมานี่สีก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วแต่นะจะไล่ข้างล่างให้มันทึบหน่อยก็ได้ครับมันจะได้ดูมีมิติมากขึ้น ถ้าเกิดสีมันเข้มขึ้นนิดนึงมันก็จะช่วยทำให้บรรยากาศของห้องเนี่ยครับเปลี่ยนไปคือมันก็ยังคงความอบอุ่นแหละแต่ว่ามันจะติดนิ่งเพิ่มขึ้นดูสุขุมแล้วก็ดูเท่ขึ้นด้วยดูแพงมากขึ้นถ้าจะเร่งเข้มขึ้นมาสี base ก็ยังใช้เป็นสี raw umber นะแล้วให้เราเนี่ยครับผสมสี sepia ลงไปเพิ่มนิดนึงเป็นตัวเร่งเข้มขึ้นมาในถาดก็จะออกมาเป็นสีประมาณนี้แต่ว่าระวังอย่าให้ผสมเข้มเกินไปจนเปลี่ยนไปเป็นเฉด sepia นะครับอ่ะลองมาลงกันดูยังมีความใกล้เคียงกับช่องที่2อยู่แต่ว่าดูแพงขึ้นมาแล้วจากความเข้ม ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดลองทำลายไม้ให้ดูกันครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกกันจริงจังเนี่ยใน EP ต่อจากนี้ไม่นานแหละครับแต่ทำให้ดูไปก่อนเล่นๆอันนี้ผมจะทำเป็นแบบลายไม้จริงเลยนะถ้าเกิดใครยังไม่ชินให้ใช้ดินสอช่วยไปก่อนครับช่วยร่างมันก็จะมีอะไรร่องไม้ปื๊ดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็อาจจะมีตาไม้ไม่ใช่ปูไม้นะครับมุกอะไรวะเนี่ยปื๊ดล่างมาก่อนพอล่างเสร็จใช้พู่กันเบอร์เล็กๆเลยจุ่มสีที่คิดว่ามันเข้มกว่าสีพื้นเนี่ยประมาณระดับหนึ่งพอจะลงพยายามควบคุมพู่กันให้ดีครับคือมันจะต้องมีความที่ใช้ปลายช่วยให้มันคมๆอย่างนี้หรือแบะออกเพื่อให้มันเกิดบรรยากาศที่เป็นลายไม้จริงขึ้นมาเพราะว่าช่วงลายไม้หนึ่งเนี่ยความห่างของร่องมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมครับเราจะต้องเมคให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดให้ได้อะไรประมาณนี้นะจ๊ะหนูๆจริงๆมันมีเทคนิคแค่นี้แหละใช้ปลายบ้างกดบ้างกลับมาปลายปล่อยๆนิดนึงกลับมากดไม่มีอะไรตายตัวครับต้องค่อยๆทดลองทำไปเรื่อยๆ แต่อย่างถ้าเกิดใครเซียนๆแล้วเนี่ยอยากจะลงไปเลยโดยที่ไม่ต้องทำเส้นไกด์ก็ได้อยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นใครก็อย่างเช่นผมนั่นเองมันก็จะไวกว่านะแต่ว่าขอร้องนะครับต้องเซียนจริงๆไม่งั้นเละตุ้มเป๊ะแน่เนี่ยเราสามารถแบบเมคมุมมองลายไม้ได้เองเลยตามความเหมาะสม อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบขั้นกลางๆอยู่ยังไม่ถึงแบบ advance ขนาดนั้นเอาไปฝึกแค่นี้ก็ขี้แตกแล้วครับ advance กว่านั้นก็จะแบบโหต้องลงร่องแสงนิดหน่อยทำให้ร่องไม้มันเด้งขึ้นมาจุกจุกจิกจิกครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่งั้นเดี๋ยว EP นี้จะไม่เสร็จสีพื้นฐานทั่วไปเนี่ยได้กันแล้วลงง่ายไม่ต้องผสมสีเยอะแต่ในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกในงานออกแบบเราเนี่ยดิเฮ้ยบางทีเราต้องการใช้ไม้แบบที่มันเรียบเท่อยากให้ห้องเนี่ยโอ้โหมันดูมินิมอลว่ะดูแพงว่ะอย่างนี้ควรต้องใช้สีไม้ประมาณไหนอ่ะก็นี่เลยเราสามารถใช้สีที่มันอ่อนกว่าโทนนี้ได้ครับยังคุมเป็นโทนสีน้ำตาลอยู่แต่เหมือนเร่ง brightness เร่งแสงไปจนเกือบจะขาวเลยมีติดน้ำตาลอยู่แค่นิดๆแต่ก็มีนะไม้พวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในงานพวกสไตล์มินิมอลเรียบเท่คุมโทนขาวดำอะไรงั้นก็จะเป็นพวกไม้ ash จะออกโทนขาวๆหน่อยวิธีการผสมเราก็แค่ใช้เป็น raw umber นิดเดียวพอนะอ่ะทำไงล่ะ raw umber แล้วก็ผสมน้ำเยอะๆหรอมันจะได้อ่อนก็ถูกว่าเราต้องผสมน้ำเยอะๆถูกแค่ครึ่งเดียวยังไงก็ต้องผสมกับอีกสีหนึ่งพูดแล้วจะอึ้งเพราะว่าแทบจะไม่ได้เกี่ยวกันเลยนั่นก็คือนี่สีชมพู rose madder นั่นเองครับถามว่าทำไมต้องเป็นสีชมพูล่ะมันก็จะมาเป็นตัวช่วย drop ให้น้ำตาลมันดูไม่น้ำตาลมากจนเกินไปคือพวกน้ำตาลเนี่ยมันต้องอมแดงอยู่แล้วถูกต้องป่ะแต่ถ้าเกิดเราไปผสมสีเหลืองส้มแดงมันก็จะจัดเกินไปดังนั้นสีชมพูเนี่ยมันช่วยมาเป็นตัว drop สีน้ำตาลโดยที่ไม่จัดจนเกินไปนั่นเองพอเข้าใจพอ get อยู่นะ get หรือเปล่างงดิเกี่ยวอะไรกับสีชมพูตอนผมลองผสมทีแรกๆก็งงเหมือนกันแต่ออกมาแล้วมันก็สวยนะแล้วก็เจือน้ำเยอะๆทีนี้ลองลงดูเห็นไหมออกมาสีสวยเลยออกเนื้อเนื้อนุดนุดนี่ก็เท่านี้เองนะครับสำหรับสีอ่อนหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะเป็นไม้ขาวเลยได้ไหมจริงๆมันก็ทำสีได้นั่นแหละจะเป็นวัสดุทดแทนไม้ก็ได้พวกนั้นก็ทำสีขาวได้ง่ายๆนะครับดังนั้นถ้ามันเป็นสีขาวเราก็แค่ใช้ค่าน้ำหนักขาวเทาดำก็พอแต่นี้เราอยากให้มันอมน้ำตาลนิดนึงอ่ะก็ประมาณนี้ทีนี้ระหว่างรอมันแห้งเราค่อยใส่ลายไม้เดี๋ยวเรามาลง2ช่องนี้กันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปลงลายไม้ทีเดียว2ช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไม้ออกโทนเข้มแต่มันก็จะมีความต่างกันอยู่นั่นแหละคือไอ้ช่องที่4เนี่ยเข้มก็จริงแต่จะเข้มแบบเป็นน้ำตาลเข้มอยู่มันก็จะมีไม้พวกนี้อยู่อย่างแบบโอ๊กเข้มหรือพวกไม้อีโบนี่ ภาษาไทยว่าอะไรไม้มะเกลือแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นสีดำไปเลยเนี่ยอันนี้มันอาจจะต้องเป็นไม้ทำสีและพ่นสีดำลงไปไม่ว่าจะด้วยเทคนิคอะไรก็ตามนะครับแต่2โทนนี้มันก็จะดึงอารมณ์ความรู้สึกของพื้นที่ที่นำไปใช้เนี่ยโอ้โหให้ลง deep เลยมันจะดูลึกลับน่าค้นหาดูเรียบเท่ดูแพงแต่ว่ามันก็จะเรียบเท่คนละอย่างกับโทนสีขาวไงอันนี้อาจจะดูเรียบเท่แบบสะอาดตาอันนี้อาจจะดูเรียบเท่แบบน่าค้นหาดังนั้นการจะเอาไปใช้ตกแต่งอะไรเนี่ยก็ต้องจัดระเบียบสีให้ดีว่าจะให้ทั้งงานเนี่ยครับมันดึงดำไปหมดเลยหรือเปล่าหรือถ้าเกิดเอาไปใช้งานคู่กับสีอื่นมันก็ควรต้องจัดแบ่ง palette ให้ดีเพราะไม่งั้นโอ้โหอาจจะเละได้นะครับเพราะว่าสีมันค่อนข้าง deep เลยอ่ะทีนี้เราก็จะเน้นเนื้อเนื้อเลยนะเปลี่ยน base โทนสีเป็นสี sepia ครับถ้าอยากจะเร่งให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ผสมสีดำเข้าไปช่วยได้อันนี้ยังพอให้เหลือโทนสีน้ำตาลไว้นะอ่ะผสมออกมาก็จะเป็นงี้เวลาเอามาลงนี่เข้มปืดๆอย่างนี้เลย คุมน้ำให้อยู่นะครับใช้น้ำเยอะกว่าเนื้อเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเร่งเข้มไม่ได้ถ้าใช้เนื้อน้อยเกินไปอีกอันนี้ต้องเข้มกว่าอันนี้ให้ base เป็นดำเลยครับแต่ยังไงเนี่ยก็ต้องมีความเป็นซีเปียสีน้ำตาลเข้มเข้าไปผสมนะเคยบอกไปแล้วว่าเวลาลงดำอย่าลงแบบดำปื้ดอย่างเดียวมันจะต้องมีการผสมสีกับสีอื่นด้วยไม่งั้นมันจะดำปื้ดเป็นหลุมดำเกินไปนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะผสมกับสีบรรยากาศแหละอย่างเช่นท้องฟ้าสีฟ้าก็เอาฟ้ามาผสมโทนกลางคืนก็ผสมน้ำเงินผสมม่วงเข้าไปส่วนถ้าเกิดอันนี้ base เป็นไม้ก็ต้องผสมสีน้ำตาลจุดที่สว่างก็จะเป็นช่วงน้ำตาลนะลองลงมาดูโอ้ยอย่างมืดเลย เดี๋ยวผมลงตรงพวกนี้เสร็จปุ๊บรอแห้งแล้วลงลายไม้มีจุดไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวลดความเร็วแล้วมาอธิบายนะครับ ทีนี้พวกลายไม้ของไม้โทนสีเข้มเนี่ยครับเวลาเรามาใส่มันลงไปแล้วให้มันเข้มกว่ามันก็ยังแยกไม่ค่อยจะออกเพราะว่าโอ้มันมืดไปหมดเลยถูกต้องไหมดังนั้นอ่ะมันต้องการความสว่างนิดนึงผมมีอยู่2วิธีวิธีหนึ่งยากวิธีหนึ่งง่ายแต่วิธีที่ยากมันจะสวยกว่าวิธีที่ง่ายมันจะจริงๆก็ได้อยู่นะไม่ถึงกับไม่สวยก็สวยเหมือนกันแหละแต่ง่ายกว่าเอาวิธีที่ยากก่อนแล้วกันก็คือให้เราใช้สีโปสเตอร์สีขาวเนี่ยครับกวักมันออกมาอันนี้มันจะหมดแล้วนะใช้อย่างประหยัดอ่ะเอาไปผสมกับโทนสีที่เมื่อกี้เราลงลายไม้สีเข้มลงไปนะครับให้มันอ่อนกว่านิดนึงด้วยสีโปสเตอร์เนี่ยเวลามันเอามาลงบน background ดำมันก็จะเด้งขึ้นมาถูกต้องไหมผมมักจะลงซ้อนไปกันกับลายไม้ที่เราลงไปใน layer แรกซ้อนมาลงไปแต่ว่าจะซ้อนช่วงข้างบนอย่างนี้ครับ ปื๊ดค่อยๆเบาๆนะเนี่ยเอาแค่นี้ก็พอเราก็ลองดูว่าอยากจะให้แสงมันเข้ามาทางไหนอย่างในที่นี้ผมลงไว้ด้านบนกับด้านซ้ายแสดงว่าแสงก็มาจากบนซ้ายก็จะลงอย่างเงี้ยไปในทุกๆแถบเลยที่เราขีดลายไม้ไว้นะมันก็จะได้ feeling ออกมาเป็นประมาณนี้แต่จำไว้ว่าอย่าให้มันขาวเกินไปนะครับถ้าเกิดมันขาวจั๊วเกินไปเนี่ยมันจะโดดมันควรจะต้องเอามาผสมกับสีที่เราใช้ลงลายไม้ layer แรกจะ work กว่าสีโปสเตอร์เนี่ยมันจะได้ดูมนๆหน่อยอ่ะงั้นเทคนิคนี้ผมใช้ลงของแผ่นนี้ไปเลยนะจะได้เหมือนกันหมด แต่ครับวิธีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนถูกต้องไหมเพราะว่าโอ้โหขนาดหนูแค่ freehand วาดลายไม้เนี่ยยังยากเลยและยังจะต้องทำเส้นคู่ขนานไปอีกเหรอจะไม่ตายก่อนเหรอพี่อ่ะถ้าเกิดว่าสีโปสเตอร์มันคุมพู่กันยากมากใช่ไหมเราก็ใช้นี่เลยครับสีไม้แค่นั้นเองเลือกโทนสีที่มันอ่อนกว่า base หน่อย ผมลองเป็นสีเนื้อก็ได้ก็ง่ายเลยเพราะว่าเราเป็นคนคุมมือตัวเองแล้วแต่อันนี้มันมืดหน่อยนะมันจะมองยากนิดนึงผมขอปิดๆหน่อยผมมองไม่เห็นลายไม้เลยนะ <laughs> ข้อดีของสีไม้เนี่ยครับมันง่ายเนาะมันก็คุมเหมือนดินสอปากกานั่นแหละแต่ข้อจำกัดของมันก็คือโทนสีเนี่ยมันมีให้เลือกน้อยนะครับมันไม่สามารถผสมเองได้อย่างอันเนี้ยจะเห็นได้ว่าผมใช้สีเนื้อมันก็จะดูโดดเลยนะอาจจะไม่ได้เป็นสีตามที่ผมต้องการขนาดนั้นแต่ก็ยังดีกว่าถ้าเกิดแบบจะทำแบบนี้แต่ทำไม่เป็นแล้วไปเละในห้องสอบอะนะถูกปะก็หาวิธีพลิกแพลงเอาครับเอาที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับจะไปซื้อสีไม้แบบ800 846 สีมาก็ได้ไม่มีก็ให้มันรู้ไปอะแต่จะมีขายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ846 สีไอ้สีไม้ก็คุมน้ำหนักมือให้ดีครับอย่ากดเยอะเกินไปนะนี่ขนาดผมไม่ได้กดค่าน้ำหนักมันยังเห็นชัดขนาดนี้เลยอะอะไรประมาณนี้ผมว่าสีมันโดดไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวไปสรุปกันครับอีกอย่างพอเรียนมาถึงขั้น advance แล้วเนี่ยผมก็จะมีแค่ทำให้ดูซะส่วนใหญ่ละไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะเก่งๆกันแล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะส่วน EP หน้าครับเดี๋ยวจะมาทดลองลงสีไม้ที่ออกไปในโทนร้อนซะเยอะหน่อยอย่างพวกอมแดงอมส้มอมเหลืองดูว่าจะมีวิธีการผสมสียังไงใครไม่อยากพลาดทุกคลิปความรู้ของพวกเราก็กดกระดิ่ง notification กันไว้นะครับ YouTube เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของพวกเราลงส่วนถ้าเกิดใครดูคลิปของพวกเราแล้วโอ้โหรู้สึกดีมีประโยชน์เหลือเกินอยากช่วยให้กำลังใจก็ทำได้ง่ายๆครับฝากกันช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับทุกคลิปของพวกเราเลยพวกเราจะได้มีกำลังใจเนี่ยทำต่อกันอีกนานๆนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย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 